นี่คือทอดมันหัวปลี วิธีทำก็แสนจะง่ายเริ่มต้นที่หาหัวปลีมาก่อน หลังจากนั้นก็เอามาหั่นหรือว่าจะสับให้มันละเอียดพอประมาณก็ได้ พอหัวปลีป่นได้ที่ตามต้องการเราก็เอามาใส่ภาชนะเพื่อจะปรุงต่อไป หลังจากนั้นก็ใส่แป้งลงไปจะเป็นแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งโกกิหรือแป้งอะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ไปอีกหนึ่งฟองพริกแกงอีกช้อนหนึ่งน้ำตาลอีกช้อนหนึ่งผงปรุงรสอีกช้อนหนึ่งเสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากัน ดูเหมือนแม่ครัวจะลืมใส่น้ำปลาก็เลยเพิ่มน้ำปลาไปอีกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเค็มให้กับทอดมันหัวปลีของเรา เมื่อได้รสชาติและความหนืดตามต้องการแล้วก็ตั้งกระทะจุดเตาแก๊สใส่น้ำมันไปพอประมาณอุ่นกระทะให้ร้อนแล้วก็ลดไฟลงมาปานกลาง เราจะทอดให้มันเหลืองกรอบไปทีละด้านนะไม่พลิกไปพลิกมาเพราะเดี๋ยวจะทำให้มันอมน้ำมัน พอเหลืองกรอบทั้งสองด้านดีแล้วเราก็จะเอาไม้จิ้มมันขึ้นมาเพื่อเอาออกมาสะเด็ดน้ำมันไว้ที่ด้านนอก และของทอดพวกนี้มันก็จะอร่อยที่สุดตอนที่เพิ่งขึ้นมาร้อนๆยังกรอบๆอยู่นี่แหละ และถ้าใครยังดูมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่เมนูถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนสวัสดีครับ